สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้เนาะผมไปเจอคนลุกทุ่งครับเพจคนลุกทุ่ง ได้แคปชั่นแล้วก็มีรูปน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ข้อความบอกว่าเหตุผลหนึ่งข้อที่คุณรักและเอ็นดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ตลอดสองปีที่ผ่านมา คลิปนี้ผมก็อยากจะแสดงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนาะ ว่าผมรักเด็กคนนี้เพราะอะไรนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ผมว่านะความคิดของผมผมคิดว่า เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งนะก็คงจะมีลักษณะเดียวกันแนวทางเดียวกันอย่างแน่นอนเลยนะครับ ผมเห็นน้องอุ๋งอิ๋งมาครั้งแรกก็คลิปนั่นแหละครับคลิปออดิชั่นนั่นแหละ นะครับผมเห็นน้องอุ๋งอิ๋งกับแม่หน่อยเนาะไปหาพ่อโจหลังเวที แล้วก็พ่อโจได้สัมภาษณ์นะครับคำที่สะดุดใจทำให้ผมรักเด็กคนนั้นตั้งแต่วันนั้นเลย ก็คือคำที่น้องพูดนะพูดซื่อๆใสๆมันออกมาจากใจของน้องจริงๆเลยนะครับไม่มีมารยาสาไทยใดๆทั้งสิ้นนะครับน้องบอกว่า ล่าสมัครกับพ่อหลายครั้งแล้วพ่อไม่รับหนูนะครับแล้วก็ตามไปด้วยเสียงหัวเราะเนาะ ด้วยความใส่ซื่อนะครับคำนี้แหละครับทำให้ผม สงสารเด็กคนนี้เกิดความประทับใจรู้สึกเอ็นดูอย่างมากเลยนะครับ ผมก็ว่านะบอสโจก็น่าจะสะดุดกับคำนี้แหละ ล่ามาสมัครกับพ่อหลายครั้งแต่พ่อไม่รับหนูนะครับบอสโจถึงได้ให้ขึ้นไปร้องเพลงเลยนะครับคุยกันพูดกันแค่นาทีสองนาทีขึ้นร้องเพลงเลยนะครับผมว่านะ เพราะเหตุนี้แหละครับผมมองเห็นเด็กคนนี้น่ารักใส่ซื่อนะครับ ตั้งแต่นั้นมาผมก็ ดีใจกับน้องนะติดตามน้องมาตลอดนะครับรักแบบไม่มีเหตุผลนะมันบอกไม่ถูกนะ ยิ่งได้เห็นน้องเปล่งเสียงด้านหน้าเวทีเนี่ยโอ้ยแสงตะเวนจ้านะ เสียงมันสะกด คนด้านหน้าเวทีเลยอ่ะคนด้านหน้าเวทีนั้นเยอะนะแต่แสงตะเวนจ้าน้องยืนกล้ำน้ำตา หลบเงาเนี่ยโอ้โหเลยนะ โดนจริงๆเลยนะครับเพลงที่น้องร้องนะบอโจก็ยังบอกเลยว่าอุ้ยตัวเล็กนิดเดียวเสียงพลังช้างมีของมีของนะครับ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผมก็ต้องส่องดูน้องอุ๋งอิ๋งทุกวันเลยส่องดูว่าน้องทำอะไรนะครับ ขี้หมูขี้หมาเลยเนาะสมมติว่าไม่มีเวลาได้ดูนะอย่างน้อยๆขอให้ได้ดูสิบนาทียี่สิบนาทีเอ้ยก่อนนอนนะครับก่อนกินข้าวอะไรก็ได้ขอได้เห็นทุกวันนะผมจะต้องส่องดูน้องเป็นประจำเลย ดูแล้วมันมีความสุขครับ ของแบบนี้นะ เราชื่นชอบ ศิลปินคนไหนเนี่ยเราก็อยากจะรู้จะเห็น ว่าเขาทำอะไรกิจกรรมอะไรนะครับมันอยากเห็นอ่ะมันบอกไม่ถูก ผมว่า เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งก็คงจะมีความรู้สึกเดียวกับผมนะ มันก็เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดเหมือนกันนะครับสิ่งใดก็ตามที่เราสนใจอ่ะเรามักจะค้นไปดูเข้าไปหาไปดูไปเห็นเขานะครับก็น้องก็ใช้ชีวิตแบบบ้านๆเด็กโปโลอ่ะเนาะแต่เราก็อยากจะรู้อยากจะเห็นเขาอ่ะ เอฟ ซี ทุกท่านมีความรู้สึกอย่างไรมีความ ตื้นตันใจอย่างไงรักเด็กคนนี้ด้วยเหตุผลอะไรก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันนะครับ ผมเห็นเด็กคนนี้ ผมประทับใจนะ น้องมีความสามารถ อย่างยิ่งเลยนะครับน้องเป็นเด็กที่ว่าพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผมนี่พอรู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ ฝึกร้องเพลงมาตั้งแต่สมัยอนุบาลเด็กๆนะผมยิ่งประทับใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในความอุตสาหะของน้องฝึกฝนนะหาประสบการณ์ ยิ่งได้ข่าวว่าคุณครูพาน้องอุ๋งอิ๋งไปร้อง ชนะเลิศหลายตำแหน่งเลยนะครับหลายที่เลยเนี่ยโอ้โหนี่แหละผมผมก็เลยบอกว่า เนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเลยน้องมากฝีมือจริงๆถึงมาเป็น อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในปัจจุบันนี้นะครับ ความรักความแพง น้องเป็นเด็กเรียกง่ายๆว่าเป็นศิลปินที่เข้าถึงตัวได้ง่ายที่สุดเลยนะ น้องไม่ถือเนื้อถือตัวนะครับ เป็นสิ่งหนึ่งมันมีเสน่ห์น้องมีเสน่ห์ในตัวนะครับ ทำให้ เอฟ ซี นี่หลงรักนะครับแม้กระทั่ง ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอันจะกินนะ ต่างก็เข้าหาน้องอุ๋งอิ๋งไป support นะให้การ ช่วยเหลือส่งเสริมอ่ะคิดดูง่ายๆนะน้องอุ๋งอิ๋งก็อยู่นิ่งๆของน้องนั่นแหละ แต่น้องมี เขาเรียกว่าอะไรเมื่อบุญบารมีมันจะเกิดแล้ว ความเป็นดาวความดังมันกำเนิดแล้ว มีแรงดึงดูดพลังบวกอ่ะ สามารถว่า ดึงดูดพลังดีๆเข้ามาหาตัวเองนะครับ ได้พบแต่พ่อพ่อแม่แม่ผู้มีอันจะกินผู้ที่มีความรักความมีดูแก่น้อง support น้องนะครับทำให้น้องประสบความสำเร็จโดยเร็ววันมีบ้านมีรถมีที่ดินเป็นของตัวเองนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพลังบวกบุญบารมีของน้อง ในความน่ารักซื่อใสนะครับ แม้กระทั่งตัวเองเป็นนักร้องชื่อเสียงโด่งดังแล้วน้องก็ไม่เคยลืมตัวนะ น้องยังไปหาเพื่อนๆที่โรงเรียนอะ ไปตามหาเพื่อนร่วมรุ่นสมัยที่เรียนหนังสือด้วยกัน ใช่ไหมเขายังเรียนหนังสือไปหาเพื่อนเนี่ยพอเจอเพื่อน ก็ดีใจแต่ว่าเพื่อนๆไม่กล้าเข้ามาเล่นด้วยนะด้วยความเกรงใจด้วยว่าเป็นศิลปินดังยังไงก็ไม่ทราบเนาะ แต่เขาก็ยังเจอเพื่อนสนิทเขาก็ดีใจนะตามประสาเด็กนะครับคนเคยเรียนด้วยกันเล่นด้วยกันในในสมัยที่ตอนเป็นเด็กๆนักเรียนเนาะ นี่นะครับไปดูคอมเมนต์ของบรรดา เอฟ ซี นะครับที่ตอบคำถามนี้เนาะตอบคำถามของคน ลูกทุ่งนะครับเพจนี้นะ ให้เหตุผลหนึ่งข้อที่คุณรักและเอ็นดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับบรรดา เอฟ ซี ต่างๆนี่ต่างคอมเมนต์เข้าไปอย่างมากมายเลย เสมอต้นเสมอปลายวันแรกเป็นยังไงทุกวันนี้ก็เหมือนเดิมน่ารักที่สุดลูกสาวนะครับ น้องเป็นเด็กน่ารักน่าเอ็นดูเป็นเด็กรู้คุณคนเสมอนะ รักไม่มีเหตุผลจ้านะครับ เอฟ ซี ส่วนใหญ่น่าจะมาจาก คลิปแรกนะครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งที่รู้จักน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็พลอยได้มาดูหมอลำเนาะ นะครับแต่ก่อนผมก็ไม่เคยดูหมอลำแต่ว่าผมมาดูหมอลำก็เพราะน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยแหละครับ ดูทุกวันเลยนะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ดูช่องเสียนนท์ ช่องพ่อการชัยแล้วก็ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เข้าไปดูช่องน้องอุ๋งอิ๋งนะพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็แอปสีฟ้าเนาะดูบอสโจ ทำคอนเทนต์แล้วก็ดูพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะครับ ทุกคืนนะดูทุกคืนเลยทุกวันด้วยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าผมไม่มีเหตุผลใดๆเลยที่รักอุ๋งอิ๋งเพราะอุ๋งอิ๋งคือความสุขของผมนะครับ บอกมีเหตุผลครับ ตั้งแต่แรกอายุหกสิบละ รักแบบไม่มีเหตุผลครับนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ารักโดยไม่มีเหตุผลค่ะ ส่วนใหญ่เลยบอกว่ารักโดยไม่มีเหตุผลนะครับก็คงจะเข้าใจ ในความรู้สึกนะในตัวศิลปินก็ คนที่รักคนที่ชื่นชอบศิลปิน ย่อมเข้าใจนะครับในความรู้สึกเหมือนกันนะเรารักเด็กคนไหนรักศิลปินคนไหน มีความชอบคนนั้นนะครับ มันก็อยาก เรียกได้ว่าเราก็อยากจะดูเขาดูแล้วเรามีความสุขนะ โดยที่เราไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆจากนักร้องหรือว่าศิลปินท่านนั้นเลยนะครับเราไม่ได้ หวังสิ่งตอบแทนจากน้องอุ๋งอิ๋งแต่เรามีความสุขใจทุกครั้งที่เห็นน้องอุ๋งอิ๋งทำการแสดงด้านหน้าเวทีร้องเพลงให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แล้วก็ภูมิใจดีใจตื้นตันใจที่น้องประสบความสำเร็จที่น้องได้รับความรักมากมายจากบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอย support ให้เงินน้องนะครับ อันนี้มาจากใจจริงนะไม่เคยคิดอิจฉาริษยาน้องอุ๋งอิ๋งเลยกลับเต็มใจไปด้วยความปลื้มปิติยินดีนะครับโมทนา บุญกับน้องอุ๋งอิ๋ง ที่น้องประสบความสำเร็จ อย่างมากมายที่มีคนรักอย่างมากมายนะครับแต่สำหรับ คนที่เขาไม่รักคนที่อิจฉามันก็มีเนาะมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดนะครับ สำหรับคนที่อิจฉาริษยาน้องอุ๋งอิ๋งมันก็เป็นกรรมเป็นเวรของเขานะครับ โลกนี้มันมีคนแบบนี้จริงๆที่เห็นคนอื่นประสบความสำเร็จไม่ได้มักจะอิจฉาริษยาตาร้อนนะครับอันนี้มันเป็นกรรมของเขา เขาจะเป็นทุกข์เมื่อน้องอุ๋งอิ๋งมีความสุขประสบความสำเร็จนะครับมันจะเป็นความทุกข์ของเขาคนที่อิจฉาริษยาสำหรับคนที่มีความคิดที่มีความรักในตัวน้องอุ๋งอิ๋งเขาจะภูมิใจดีใจและก็โมทนาบุญกับความสำเร็จของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับโดยไม่มีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้นจากน้องอุ๋งอิ๋งนะครับและผมก็เชื่อว่าบรรดา เอฟ ซี ต่างๆที่ให้เงินน้องอุ๋งอิ๋งเขาให้ด้วยใจบริสุทธิ์ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้นเขาให้ด้วยความรักที่บริสุทธิ์แก่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ